มาครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้วันนี้มาเก็บโจทย์ท่านหน่อยหมายนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถววังพีนคร อันนี้เจ้าเก่า
เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดจันเจ้าปะ
ชื่อร้านจันเจ้า
อ๋อชื่อร้านจันเจ้า
เราไม่มากินนานมากนะ แต่ก่อนมากินมันเขาจะเปิดช่วงมืดๆด้วยพักหลังๆมันเราเลิกงานมาบางทีเราไม่ได้เจอ
เรา เราไม่ค่อย
ปิดก่อน
ค่อยมากินดีกว่าไม่มีที่จอด
เอออันนี้เรามาเปิดเล่นตอนกลางวันไงกลางวันเขาเปิดกลางวันอยู่แล้วร้านเนี้ยอืม
ปะ เหรอ
ไป
แต่ไม่เคยกินตอนกลางวัน
หมายนี้ต้องตามเก็บ ไม่เก็บไม่ได้ โจทย์เก่าโจทย์เก่า บะหมี่เป็ดย่างเขานี่โดนเลยนะ
ไหนร้านเขาเนี่ยเหรอ
เขามีข้าวหน้าเป็ดมีอย่างมีข้าวหมูเอ้ยมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบด้วยมีหมดเลย
โอ้
ไป เอาสักหน่อยมุมนู้นดีกว่า อะไร
เอาเอาเอา เผื่อไปนั่งฝั่งนู้น
เอาแห้งดีกว่า
เอาบะหมี่น้ำเลย
บะหมี่ บะหมี่น้ำเหรอ
อืม
อะไร
มีน้ำ
บะหมี่น้ำ เป็ดย่างบะหมี่น้ำเป็ดย่างแล้วก็บะหมี่แห้งเป็ดย่างเหมือนกัน นี่ดู แสดงว่าเขา เนี่ยเขาขายหมดถึงเย็นหมดเลยนะ
อยากกินข้าวหมูแดงด้วยนะหมูแดงหมูกรอบน่ากินไม่เอา
เราก็สั่ง
แค่นั้นแหละไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้ เอาแค่บะหมี่เป็ดนะ
มันมีหมูกรอบ
บะหมี่เป็ดย่างน้ำใช่ไหมบะหมี่เป็ดแห้งแบบนี้ มีหมูกรอบด้วยนะถ้าจะเอา
เออ
ใส่เกี๊ยวด้วยดีกว่าเกี๊ยวด้วยดู
เป็นหมูแดงหมูกรอบดีกว่าบอยบอยเราเปลี่ยนจากเป็ดเป็น แต่ก็อยากกินเป็ด
เอาเป็ดไปก่อน
เออ
เอาเอาเอาเพิ่มเกี๊ยวด้วยนะใส่เกี๊ยวด้วย เป็นไง จัดเกี๊ยวไปด้วย ต้องครบเครื่อง หมายนี้เราต้องเอา พลาดไม่ได้
เดี๋ยวรออาหารก่อนเนาะ
ไป มาแล้วครับ บะหมี่เป็ดย่าง เจ้านี้ไม่ต้องพูดเยอะ เพราะแต่ก่อนเคยมากินบ่อย
อร่อยชัวร์ ไม่มั่วนิ่ม
ฮะ
อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
โอ้น้ำซุป หวานเจี๊ยบ
มีเกี๊ยวด้วยนี่
จัดมาเลยเกี๊ยวเลย เนี่ยเนี่ย ดูแห้งเขาเด็ เอ้ยเขาบอกว่าการปรุงแห้งของเขากับน้ำคนละแบบกันนะเขามีสูตรนะเออถ้าจะกินแห้งเขาจะปรุงอีกแบบนึงถ้าจะกินน้ำเขาจะปรุงอีกแบบ
เหรอ เหรอ
เพราะแต่ก่อนมากินบ่อย แต่พักหลังไม่ค่อยมากิน
อืมเส้นเขาน่ากินนะ
มาไม่ทันร้านปิดก่อน เฮ้ยแต่เส้นบะหมี่เขาเนี่ยนุ่มมากบอกเลย ดูครับ ราดด้วยน้ำเป็ดเอ้ย น้ำหมูแดงไม่ใช่น้ำเป็ด
นั่นไม่หมูเป็ดหรือหมูแดง
ก็บะหมี่เป็ดแต่ราดน้ำหมูแดงอะ
ใช่เหรอ
ให้มันหวานๆหน่อย
อืม
เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มจริง
เกี๊ยวเขาอ่ะ
หวาน หวานน้ำหมูแดง
เหรอ
แล้วกินกับเส้นมันๆนะโคตรโดนเดี๋ยวปรุงกันดีกว่า
น้องปรุง อันนี้เอายังชิมยัง
ชิมน้ำไปแล้วไง
ชิมแล้วเหรอ
อันนี้สูตรแบบปรุงแบบสูตรน้ำเขาบอกสูตรน้ำเขาจะมีสูตรน้ำ
ปรุงไงอะ สูตรอะไรอะ
ไม่รู้ว่าเขาเคยพูดให้ฟังอยู่ เขาบอกจะทำไม่เหมือนกัน อย่าขอใส่น้ำส้วมหน่อยนะ น้ำส้วม ต้องมีน้ำส้วม อืม
ลองสิ
พริกตามพริกตามหน่อยต้องมีพริกด้วยมันถึงจะ
ไม่ได้กินนานอ่ะ
มันถึงจะ อร่อย
เยอะอีกแล้ว
อืม
เยอะ โอ้น้ำซุปเอาเรื่อง
ดูดิ
หวานหวานมากเลยน้ำซุปเขา
ลองเคี้ยวหน่อยนี่ เคี้ยว อืม
อืม ไม่ต้องปรุงก็ กินได้เลยอ่ะ
หมูนุ่มเลยว่ะหมูนุ่มเลย
ปรุงเลย
เกี๊ยวอย่างเกี๊ยวหมูอย่างนุ่ม เอ้ยแต่เส้นเขาอร่อยนะเส้นนะ ดูเส้น เหนียวนุ่มอ่ะ อืม
แต่เขาขายหลายอย่างนะ
ก็แต่พริกพริกแล้วนะ กินนะ หวานเผ็ดหวานเผ็ด
ทำไม
เปรี้ยวนิดๆโดน
โดนโดน แต่เขาขายหลายอย่างนะ
มีหลายอย่างมีทั้ง
ขาหมูก็มี
ข้าวขาหมู
ข้าวหมูแดงเหรอ
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
หน้าเป็ดเหรอ
ข้าวหน้าเป็ด เขาเขาไม่ได้มีเป็ดย่างเป็ดเดียวอย่างเดียวนะมีเป็ดพะโล้ด้วย
เนาะเหรอ
อืม ไม่ไม่ลองเป็ดพะโล้หรอ เดี๋ยวส่วนมากจะส่วนมากจะมากินแบบเป็ดย่างเขา
ที่นี่เขาใส่ผักอะไรกวางตุ้งปะ
วางตัว เกี๊ยวแบบหมูเด้งๆ หมูเด้ง
เดี๋ยวอร่อย อืมร้อน
ดูแล้วจะเบิ้ลดีไหม
เบิ้ลเหรอเยอะอยู่นะ
ก็เยอะนะถ้าเส้นเยอะ
กินหมด อย่างเยอะอะ
เมื่อกี้ไป ถามเขามาแล้ว เขาเปิดแต่เช้า
เหรอ
แปดโมงเขาเริ่มเปิดแล้วแล้วก็สองทุ่ม สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง ไม่เกินนี้
ปิดละ
ก็ปิดถ้าหมดก่อนก็จะปิดก่อน
อืม
อืม ส่วนมากจะอยู่แค่สองทุ่มครึ่งก็หมดแล้วเขาบอก
ถึงว่าเราไม่เคยได้กินเลย
อืมเขาหลังมาไม่ค่อยได้กิน มามืดเนี่ย
อืม อืมเป็ดเขาได้เหรอ
แต่ก่อนมืดตอนมืดก็ยังเปิดอยู่ไงเลยสองทุ่มขึ้นไปอะ
อืม ใช่
แต่ตอนนี้เขาน่าจะหมดก่อน เมื่อกี้ไปพูดกับเขามานะ โดนไหมล่ะ เต้นนุ่มไหมล่ะ เนี่ยพักหลังมาเล่นพักหลังมาเล่นแห้งมั่งเปลี่ยนจากน้ำมาแห้ง กินแห้งมันก็มีเสน่ห์บอกแล้วมีเสน่ห์มีน้ำถ้าเป็ดแต่มันมีน้ำราดหมูแดงเลยนะโอ้โดนเลย
มันก็ อร่อยอ่ะแห้งก็อร่อย
อืม ให้มาเยอะด้วยนะเนี่ย
แต่พอดีชอบซดน้ำ
อืม
ชอบซดน้ำ
เยอะนะ เรื่องนะ
เยอะ มาก
โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด โอ้โห
สั่งอีกเลยเนี่ย
เฮ้ยเกี๊ยวอร่อยเลย นุ่มๆเลย
สั่งอีกปะ
ใช่เหรอ
เธอ
เนี่ย
โอ้
ยังเยอะอยู่
น่าจะไม่ไหวแล้ว
ก็ได้นะถ้ากินอ่ะ แต่จะขอเก็บงานตรงนี้จบก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะสั่งอีกอย่างเลยเดี๋ยวกินไม่หมด แค่นี้ก็จุกนะบอกให้นะ
มีเกี๊ยวมาก็จุกเล่า
เออเยอะนะ
เกี๊ยวสามสี่ลูกก็โอ้โห
อืม ไม่น้อยนะ
อิ่มเรา อืม
ไม่แต่เนื้อเป็ดเขานุ่มอยู่อ่ะ
ได้มาสี่ลูกอ่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเก่าตอนนี้เจ้าเก่า เกี๊ยวหมูเด้ง ขอเต็มเต็มคำเลยนะเต็มเต็มคำไม่ต้องอ้อม โอ้ย
ไม่เผ็ดเหรอ
พริกเอาเรื่องว่ะ เริ่มทำงานแล้วเหงื่อเริ่มแตกอ่ะ
ใช่ เห็นพริกเขาเผ็ดอยู่นะ
อืม อืม บะหมี่เขาอ่ะจะนุ่มมากเลยนุ่มๆเหนียวๆนะ
เขาลวกเก่งอ่ะ
อยู่ที่สูตรลวก โอ้เขาทำมาหลายปีแล้วนะ
นานมาก
อืม จริงๆอยากจะลองข้าวนะ
ข้าวหมูแดงอะไรพวกนั้น
อืม เออแต่อันนี้เขาก็อร่อยหมดใช้ได้เลย
เอ้ยแต่ก่อนเราซื้อกลับไปกินบ้านบ่อยทุกวันอะเกือบทุกวัน
อืมแล้วก่อนอ่ะ ที่ดูเดี๋ยวเอากลับไปกินบ้านไปกินดึกๆเลยนะ
เออ
เส้นยังนุ่มอยู่เลยนะ
ใช่
ยังเหนียวนุ่มอยู่เลยนะ นะไม่เกาะตัวด้วย
เออ
รสชาติดีเหมือนเดิมอ่ะ
แต่เส้นเขาเยอะมากกินไม่หมดอ่ะ
นะเขาลองแบบเส้นแบบน้ำหน่อยเลย เนี่ย
เยอะ
เส้นที่แช่น้ำแล้วจะนุ่มไหม
กินเยอะ
โอ้ย
ๆนุ่ม
นุ่มเหมือนกันนั่น
เออนั่นแหละคำโตๆเออ เออ อืมอีกคำหนึ่ง
เออแบบ
เจออีกคำหนึ่ง
นุ่มดพอมันโดนน้ำเข้าไปเนี่ยจะแบบทำๆหน่อยเส้น
ใช่เอาเอาอีก คำนึง
เอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเก็บนี้ก่อน เดี๋ยวจะเก็บนี่นะ ไม่มีผิดหวังว่ะ รสชาติยังดั้งเดิมยังดั้งเดิมเหมือนเดิม
เนาะเออ ขนาดไม่ได้กินนานอ่ะ
นานเราไม่ได้มากินนานแล้วเนี่ย โอ้ยนานเลยแหละ
เป็นปี
เป็นปีมานะ อืม เดี๋ยวเก็บงานแล้ว เดี๋ยวบอกพิกัดเขาดีกว่า
อยู่ที่ไหน
เขาชื่อร้านจันเจ้า บะหมี่ชื่ออะไร บะหมี่เป็ดจันเจ้าอะนะ
เออร้านจันเจา
อืมจัน
นี่ไงจันเจาเป็ดย่างสมุนไพร
เออจันเจ้าเป็ดย่างสมุนไพร เขาอยู่แถวบางพลีนครอ่ะ ถ้าคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าบางพลีนครเลยบิ๊กซีบางพลีมา
เออ
อยู่ซ้ายมือนะแต่ที่เขาก็จะขายพวกอาหารเยอะๆนะ
ว่า
เขาอยู่ตรงตรงนี้เลยเขาอยู่มานานมากร้านเนี้ย แนะนำอีกหนึ่งร้าน ที่อยากให้ทุกคนมาลอง บะหมี่เป็ดอ่ะบอกเลยว่าโดน โดนทุกดอกนะ ต้องมา
ใครอยากกินข้าวก็มีด้วย
ไม่ได้มีบะหมี่อย่างเดียวนะมีอย่างอื่นด้วยอืม
อืม
แต่ที่เราอยากจะแนะนำก็คือตั้งใจมากินบะหมี่แนะนำบะหมี่
มันมีเป็ด
บะหมี่เป็ดย่าง ต้องมาลองกัน บายเจอกัน อี พี หน้าครับว่าพวกเราจะไปกินที่ไหนกันต่อ
สวัสดีครับ
ครับ อี พี นี้แค่นี้บายครับ